สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำบัวลอยแก้วฟักทองมะพร้าวอ่อน ตัวบัวลอยแก้วฟักทองของเรานะคะก็จะมีเนื้อที่นุ่มไม่เหนียวเคี้ยวง่ายน้ำกะทิหอมหวานมันเพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนสูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันก่อนนะคะตั้งหม้อใส่กะทิลงไปตามด้วยใบเตยเกลือป่นน้ำตาลทรายสำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ สำหรับกะทินะคะจะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ใช้เป็นกะทิสดที่คั้นเองนะคะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเพื่อให้กะทิของเราเดือดขอบๆหม้อก็พอนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะทำให้กะทิเดือดหรือว่ากะทิแตกมันก็จะทำให้หน้ากะทิของเราไม่สวยค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวกะทิมาเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะกะทิของเราเริ่มเดือดขอบๆหม้อเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาได้ที่แล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อสักประมาณ2นาทีด้วยไฟอ่อนนะคะเพื่อให้มะพร้าวของเราสุกค่ะ พอเคี่ยวครบเวลา2นาทีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปิดแก๊สยกออกพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะนำฟักทองมาต้มค่ะเราก็จะต้มให้เนื้อฟักทองเปื่อยเลยนะคะเพื่อที่จะนำไปผสมกับแป้งค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะคะเทแป้งมันสำปะหลังลงไปในชามผสมทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะจากนั้นเราก็จะตักเฉพาะเนื้อฟักทองที่ร้อนๆลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะกดๆบี้ๆเพื่อให้เนื้อฟักทองของเราละเอียดดีค่ะ สำหรับน้ำฟักทองนะคะให้เพื่อนๆทยอยใส่ลงไปห้ามใส่ลงไปพรวดพราดทีเดียวนะคะเพราะจะทำให้แป้งของเราเหลวค่ะ พอแป้งของเราอุ่นๆพอที่จะจับได้แล้วนะคะเราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าแป้งของเราจะเนียนได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะถ้ารู้สึกว่าแป้งของเราเหลวเกินไปให้เพื่อนๆโรยแป้งมันสำปะหลังลงไปได้นะคะหรือว่าถ้ารู้สึกว่าแป้งของเราแห้งเกินไปก็ให้เพื่อนๆเติมน้ำ ต้มฟักทองลงไปได้ค่ะ แป้งของเราก็นวดได้ที่แล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำแป้งมาตัดเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็คลึงแป้งให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ การทำแบบนี้ก็จะง่ายนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาปั้นค่ะ ก็ตัดปลายออกสักเล็กน้อย ตัดให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยแป้งมันสำปะหลังเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อีกรอบนะคะ เราก็จะนำแป้ง มาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาปั้นนะคะ คลึงได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะตัดปลายออกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ตัดเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ทำก้อนที่ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เวลานำไปต้มจะได้ใช้เวลาต้มไม่นานค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาคลุกกับแป้งมันสำปะหลังเพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำ ตัวบัวลอยแก้วของเรานะคะ มา ใส่กระชอนค่ะ เพื่อทำการร่อนแป้งออกนะคะ ก่อนที่เราจะนำบัวลอยแก้วฟักทองของเราไปต้ม เราก็ทำการร่อนแป้ง ส่วนเกินออกก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาต้มบัวลอยแก้วฟักทองกันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะใส่บัวลอยแก้วฟักทองลงไป คนๆสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟแรงจนกว่าบัวลอยแก้วฟักทองของเราจะสุกดีค่ะ หลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ บัวลอยของเราสุกเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่เรายังจะไม่ตักขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อด้วยไฟแรงประมาณ 3-4 นาที เพื่อให้แน่ใจว่าบัวลอยแก้วฟักทองของเราสุกดีทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะ ต้มมาเรื่อยๆนะคะ บัวลอยแก้วฟักทองของเราก็สุกใช้ได้แล้วค่ะ เวลาสุกนะคะ เขาจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็ใช้วิธีตักขึ้นมาชิมก็ได้นะคะ พอสุกได้ที่แล้วให้เพื่อนๆตักออกมาค่ะ นำบัวลอยแก้วฟักทอง มาน็อกไว้ในน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อหยุดความสุก และก็จะทำให้บัวลอยแก้วฟักทองของเราไม่ไปอืดในน้ำกะทิแน่นอนค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอเย็นสนิทดีแล้วเราก็ตักบัวลอยแก้วฟักทองออก พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาเทใส่ในชามผสมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเทน้ำกะทิที่เราทำไว้ก่อนหน้านั้น เทใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตักเสิร์ฟแล้วก็ชิมพร้อมๆกันนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำบัวลอยแก้วฟักทองมะพร้าวอ่อน ตัวบัวลอยของเรานะคะก็จะมีเนื้อที่นุ่มไม่เหนียวเคี้ยวง่าย น้ำกะทิหอมหวานมัน เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ